สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ที่มาเจอกันวันนี้ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อที่บอกว่าโอกาสมันก็เหมือนไอติมนะคะ ถ้าเราไม่กินมันก็จะละลายเนาะ คือ อยากจะบอกอะค่ะ อยากจะออกมาแบ่งปันว่าถ้าเรามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วอะค่ะ อยากให้ทุกคนคว้าไว้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ เจี๊ยบอยากมาหยิบยื่นโอกาสให้กับพี่ๆนะคะว่า ธุรกิจอินดีมาค่ะ เป็นธุรกิจที่น่าทำแล้วก็สามารถช่วยให้พี่ๆปลดหนี้ปลดสินได้ ช่วยให้พี่ๆมีรายได้เสริมได้นะคะ แล้วก็มี ธุรกิจอินดีมเป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆนะคะ เราเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คนเราจะ เสียใจมากที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำก็คือ มีเพื่อนดีไม่คบ มีหนังสือดีไม่อ่าน แล้วก็มีโอกาสดีๆแล้วไม่ได้ทำนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เราเสียโอกาสแล้วก็พลาด โอกาสดีๆในชีวิตไปนะคะ โอกาสเวลามันมาแล้วมันไม่ได้มาตลอดนะคะ ถ้ามันเข้ามาแล้วมันก็อาจจะไม่วนกลับมาอีกเนาะ อยากให้ทุกคนรีบคว้าไว้นะคะ แล้วยิ่งตอนนี้ค่ะ ธุรกิจอินดีมเพิ่งเปิดได้แค่2ปีนะคะ เราอยู่ต้นสายถือว่าเรา ได้เปรียบมากๆเลยค่ะ ได้เปรียบมากๆเลยนะคะว่า พี่ๆถ้าตัดสินใจไวอะค่ะ รับรองค่ะ เจี๊ยบการันตีได้เลยนะคะ ว่าภายใน3ปี5ปีนี้ค่ะ ธุรกิจอินดีมของเราต้องขยายกว้างไปทั่วโลกแน่ๆค่ะ ไม่ต่างกับบริษัทที่เป็นเครือข่ายอื่นๆที่เขามารุ่นพี่ที่เขามาก่อนเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็น ไม่รู้สิอยากออกมาแบ่งปันและอยากมาเล่าเรื่องราวเท่านั้นเองค่ะว่า ธุรกิจของเราอะค่ะมันไปได้ไกลอะค่ะ มันยังไปได้ไกลแล้วมันยังมี โอกาสที่จะเจริญเติบโตมองเห็นนะคะ เจี๊ยบว่าเจี๊ยบมองเห็นโอกาสและมองเห็นแนวทางอะค่ะ แล้วผู้บริหารของเราเขาไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ เขารวมตัวผู้บริหารทั้งหมด6ท่านต่างคนก็ต่างมีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ เพื่อเอาเข้ามารวบรวมใน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นไลฟ์ EP ที่4นะคะ เจี๊ยบก็ออกมาฝึกฝนเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกันทุกวันประมาณนี้ค่ะ ก่อนเที่ยงทุกวันนะคะ ของเวลาของอิตาลีนะคะ ก็ จะฝึกค่ะจะฝึกจนกว่าจะเก่งนะคะ ก็ขอแรงใจหน่อยละกันนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะธนกรเป็นไงบ้างคะที่ เกาหลี หนาวมากใช่ไหมคะเห็นเพื่อนส่งรูปมาหิมะลงเยอะมากนะคะหิมะหนากว่าอิตาลีอีกนะคะ อิตาลีตกแค่วันเดียวเนาะแล้วก็หายเลยนะคะเห็นที่เกาหลีเยอะเลยนะคะ ค่ะวันนี้จะมาในหัวข้อที่บอกว่า โอกาสก็เหมือนไอติมนะคะถ้าเราไม่กินมันก็จะละลายเนาะก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะว่าธุรกิจอินดีมอะค่ะจะมานำเสนอโอกาสดีๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆแล้วค่ะอยากให้เขา ได้คว้าโอกาสดีๆนี้ไว้อะค่ะอย่างเช่นพี่ธนากรเขาก็อยู่เกาหลีนะคะก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งที่สมาชิกอินดีมคนหนึ่งเลยนะคะตอนนี้ก็มีทีมงานก็หลายคนแล้วเนาะ ก็ทุกคนก็จะพัฒนาแล้วก็ ประสบผลสำเร็จเราจะจับมือประสบผลสำเร็จไปด้วยกันนะคะเราจะจับมือไปคว้าเงินล้านด้วยกันเนาะ มันไม่ใช่แค่ ถ้าเราสร้างร้านแรกได้อะค่ะร้านต่อๆไปมันก็จะตามมาเองนะคะแล้วก็เป็น passive income ที่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้เลยเนาะสามารถเป็น เรียกได้ว่าเป็นสมบัติละกันนะคะให้ส่งต่อให้กับลูกหลานได้เลยเนาะเพราะถ้าวันหนึ่งอะค่ะถ้าเราไม่อยู่แล้วอะค่ะธุรกิจตรงนี้ก็สามารถตกทอดไปให้กับลูกหลานได้เนาะ เรามันไม่ได้ทำแค่เราคนเดียวนะคะที่เราออกมาทำทุกวันนี้มันทำ ถ้าเราสำเร็จนะคะมันจะสบายทั้งครอบครัวเลยนะคะเราต้องออกมาเพื่อให้ตัวเองสำเร็จก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเราลูกหลานเราพ่อแม่เราเขาก็จะสบายตามที่เราด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะที่ออกมาทำทุกวันนี้ก็ อยากจะให้ตัวเองสำเร็จนะคะอยากจะให้ตัวเองสำเร็จก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ คนที่อยู่ในครอบครัวและคนที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเราอะค่ะเขาก็จะสำเร็จตามเราไปด้วยนะคะ ก็เลย ออกมาแบ่งปันค่ะออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจอินดีมให้กับทุกๆคนนะคะจะเป็นการแบ่งปันแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่4แล้วที่เจี๊ยบออกมานะคะแล้วก็ อยากจะมาเล่าเรื่องราวว่าธุรกิจอินดีมอะค่ะคุณก้องอัครนิติพลนะคะผู้บริหารคนเก่งของเรานะคะเขาไม่ได้หยุดนิ่งแค่นี้นะคะเขากำลังพัฒนาเพื่อส่งต่อธุรกิจอินดีมให้ไปสู่ตลาดโลกนะคะอย่างเช่นไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะคะเราต้องจดทะเบียน ลงทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ที่สิงคโปร์แล้วนะคะที่จริงต้องเป็นปีนี้นะคะแต่พอดีปิดที่โควิดเนาะก็อาจจะเลื่อนไปเป็นปีหน้านะคะแต่ยังไงเราก็ต้องเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เข้าสู่ยอดขายที่พันล้านแน่นอนนะคะใกล้เข้ามาแล้วนะคะใกล้เข้ามาแล้วนะคะถึง จวนจะถึงความจริงแล้วนะคะ แล้วก็ขยายออกไปค่ะขยายออกไปที่ต่างประเทศนะคะอย่างเช่นลาวกัมพูชา พม่านะคะเรากำลังขยายออกไปอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเรารีบเข้ามาในต้นสายนะคะเรามีโอกาสที่จะมีสมาชิกใต้ล่างเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเป็นชาวเพื่อนบ้านของเราได้เนาะแต่ถ้าเราช้าค่ะเราอาจจะเป็นสมาชิกของต่างชาติไปนะคะที่จริงคุณก้องเขาเล็งเห็นนะคะเขาหยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยก่อนนะคะคือ เราถ้าเรามาต้นสายอะค่ะเราจะได้เปรียบแต่ถ้าเราช้าค่ะไม่อยากให้เราช้านะคะไม่อยากให้เรารีบๆตัดสินใจนะคะเข้ามาเถอะค่ะเข้ามาไม่สมัครก็ยังไม่เป็นไรนะคะเข้ามาเรียนรู้ค่ะเข้ามาเรียนรู้ว่าธุรกิจอินดีมของเราเป็นยังไงนะคะมีใครเป็นผู้บริหารบ้างนอกจากคุณก้องมีใครบ้างแล้วเขาเก่งอะไรเขาเก่งด้านไหนนะคะน่าเชื่อถือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะหอบเงินหนีไปเหมือนบริษัทอื่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เจี๊ยบการันตีได้ว่ามันเป็นบริษัทของคนไทย 100% เลยนะคะเป็นบริษัทของคนไทยที่เราสมควรที่จะสนับสนุนและ support ธุรกิจของคนไทยใช่ไหมคะ มันเป็นธุรกิจของคนไทย 100% ถ้าคนไทยสนับสนุนคนไทยธุรกิจของเราก็จะก้าวไปทั่วโลกเลยอะค่ะแล้วยิ่งตอนนี้นะคะบริษัทของเรามีทั้งโรงงานที่ผลิตสินค้าเองแล้วก็ จะส่งให้กับลูกค้าเองเลยนะคะเราตัดปัญหาเรื่องการสต็อกสินค้าเยอะๆแล้วก็ เอามาตุนไว้นะคะแล้วก็ขายไม่ได้อย่างนี้นะคะเราหมดปัญหาตรงนั้นได้เลยธุรกิจอินดีมเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเราไม่ต้องจัดส่งสินค้านะคะ บริษัท จัดส่งให้หมดทุกอย่างเลยนะคะเราแค่มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นผู้บริโภคนะคะเป็นผู้บริโภคแล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกต่อออกไปนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เปิดอกเปิดใจค่ะเปิดอกเปิดใจเข้ามาเรียนรู้นะคะเข้ามาเถอะค่ะเข้ามาเรียนรู้ว่า บริษัทของเราอะค่ะเป็นธุรกิจที่สุดยอดจริงๆนะคะเจี๊ยบว่าเป็นธุรกิจที่มันว้าวสุดๆค่ะ มันเจี๊ยบทำมาได้9เดือนนะคะตอนนี้มีทีมงานทั้งหมด300กว่าคนแล้วนะคะไวมากๆเลยนะคะมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเจี๊ยบแนะนำเข้ามาคนเดียวนะคะทั้งทีมงานค่ะทั้งทีมงานนะคะคือเราทำงานกันเป็นทีมนะคะเราช่วยกันเนาะเราช่วยกันไม่ว่าเรา สมมุติค่ะวันหนึ่งที่เจี๊ยบไม่สบายอย่างเงี้ยนะคะ เจี๊ยบก็ยังมีทีมงานคอยทำงานให้รายได้ก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเจี๊ยบออกไปทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะวันใดวันหนึ่งเจี๊ยบไม่สบายขึ้นมานะคะ รายได้ก็ไม่เข้ามาแล้วใช่ไหมคะก็เพราะว่ามันเป็น active income เนาะแต่ถ้าทำ indeem มาค่ะมันเป็น passive income นะคะไม่ทำวันนี้เราเหนื่อยเราป่วยอย่างเงี้ยค่ะรายได้ก็ยังเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะฝากค่ะเรายอมเหนื่อยตั้งแต่3 ปี 5 ปีแรกนะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตของเราหลังจากนั้นแบบมีอิสรภาพทางด้านเวลามีอิสรภาพทางด้านการใช้ชีวิตนะคะแล้วยังมีอิสรภาพทางด้านการเงินอีกด้วยค่ะ อยากจะ ให้ทุกคนนะคะรีบๆเข้ามารีบตัดสินใจนะคะเรียนรู้เถอะค่ะรีบ ทุกวันนี้ค่ะเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าออนไลน์มีอิทธิพลต่อเรามากนะคะวันนี้เราไม่ออกมาใช่ไหมวันข้างหน้าเราก็ต้องออกมาอยู่ดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับไลฟ์รัวๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะก็จะฝึกฝนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจะฝึกฝนไปเรื่อยๆเพราะว่าพื้นฐานจริงๆอ่ะเจี๊ยบเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะแต่ก็ต้องออกมาเนาะต้องออกมาเพราะว่า เรา ออนไลน์อะค่ะมันมีอิทธิพลต่อเรานะคะถ้าเราไม่ออกมาเรา ก็จะจมปักอยู่อย่างนั้นนะคะเราก็จะอยู่ที่เดิมเนาะ พี่ๆสังเกตตัวเองไหมคะว่าพี่ทำงานแบบเดิมๆพี่ทำงาน ในที่เดิมๆอะค่ะลองดูเงินในบัญชีเงินเก็บที่พี่มีอะค่ะมันเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ามันน้อยลงไปกว่าเดิมหรือว่าติดหนี้ติดสินอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังเป็นหนี้เป็นสินทำงานที่เดิมแล้วมีหนี้มีสินมีไม่ เงินเก็บไม่มากขึ้นนะคะจะว่าลองไหมคะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองไหมคะลองมาสร้างกระเป๋าที่2ที่3โดยที่ไม่กระทบงานที่พี่ทำอยู่อะค่ะ ก็คือมันไม่กระทบงานที่พี่ทำอยู่นะคะ ลองก่อนก็ได้ค่ะให้มันเป็นรายได้เสริมไปนะคะแล้วก็ใช้เวลาแค่หลังเลิกงานนะคะชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนาะเข้ามาศึกษาแล้วเข้ามาทำงานตรงนี้ค่ะลองดูนะคะถ้ามันทำให้พี่ๆมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือว่าเงินเก็บในกระเป๋ามากขึ้นเชื่อว่าเราก็น่าลองใช่ไหมคะมันก็น่าที่จะ ทดลองเนาะเปิดโอกาสค่ะให้ตัวเองมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะณเศรษฐกิจตอนนี้นะคะรายได้ช่องทางเดียวมันไม่พอเนาะมันไม่พอจริงๆนะคะเราเสี่ยงมากเลยนะคะถ้าใครมีรายได้ช่องทางเดียวนะคะเพราะว่า พี่ๆก็รู้ใช่ไหมคะยิ่งโควิดเข้ามาแบบนี้ค่ะทุกอย่างทุกคนเศรษฐกิจ drop หมดเลยใช่ไหมคะมันอันตรายมากนะคะสำหรับ ถ้าเรามีรายได้ช่องทางเดียวแต่ถ้าเรามีรายได้เข้ามาเยอะๆนะคะหลายช่องทางเนาะ ช่องทางนี้มันหยุดทำงานใช่ไหมคะเราก็ยังมีรายได้อีก 2-3 เข้ามาช่วยเนาะเราก็จะได้ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ลำบากในชีวิตนะคะก็ ฝากค่ะฝากนะคะเจี๊ยบออกมาฝากจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนรีบค่ะรีบ active ตัวเองนะคะรีบเอาตัวเองออกมาในโลกออนไลน์นะคะ เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยตอนนี้มันเป็นยุค 5G ใช่ไหมคะทุกอย่างมันรวดเร็วมากเลยนะคะมันใช้อินเทอร์เน็ตทุกอย่างทุกคนมีมือถือทุกคนมีอินเทอร์เน็ตทุกคนใช้มือถือกันหมดแล้วอะค่ะตอนนี้จะสั่งซื้ออะไรก็ซื้อจากมือถือจะ แม้กระทั่งอาหารนะคะก็ยังสั่งจากมือถือหมดเลยใช่ไหมคะเราต้องเอาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะไม่ใช่เฉพาะอินดีมนะคะอยากให้ทุกคนเอาตัวเองเข้ามาศึกษาในโลกออนไลน์อย่าบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะคะเราก็ต้องฝึกนะคะไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะเหมือนกับการขับรถนะคะทุกคนก็ต้องฝึกใช่ไหมคะไม่มีใคร ขับรถเป็นตั้งแต่แรกเลยเนาะพอครั้งแรกอะค่ะเรามาฝึกขับรถมันก็ ไม่เก่งอะค่ะมันก็ตะกึกตะกักนะคะเหงื่อมือเต็มไปหมดเลยนะคะก็เหมือนเช่นกันค่ะการออกมาไลฟ์การออกมา ในโลกออนไลน์ก็เช่นกันค่ะมันก็ตื่นเต้นนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะคะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่รู้มาก่อนเนาะแล้วเราต้องมานั่งคุยกับกล้องอะค่ะเหมือนเรามานั่งคนเดียวมานั่งคุยคนเดียวแบบนี้ค่ะแต่ก็ต้องทำค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ คนเขาซื้อตุ้ยตัวเราก่อนนะคะเขาจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างนึงค่ะเขาต้องมั่นใจในตัวเราก่อนตัวเราต้องออกมาให้เขาเห็นก่อนว่าตัวเราอะค่ะมีตัวตนจริงๆเราเป็นใครเรามายังไงแล้วเราสามารถส่งต่ออะไรให้เขาได้แบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะพอหลังจากนั้นนะคะถ้าเขาเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจเราแล้วอะค่ะเราจะขายอะไรเราจะ ส่งต่ออะไรให้เขาอะค่ะเขาก็มั่นใจในตัวเรานะคะแล้วตัวเราเองก็ต้องส่งอะไรให้มันแบบจริงใจไปให้เขาด้วยเนาะทุกอย่างมันก็ต้องมาจากใจนะคะต้องทำแบบจริงๆจังๆทำให้เขาเห็นว่าเราเอาจริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเข้ามาแล้วเราจะจริงจังกับมันมากแค่ไหนอะค่ะมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยค่ะว่าเราจะเอาจริงกับสิ่งตรงนี้แล้วนะคะจะ ปฏิญาณกับตัวเองแล้วนะคะว่าถ้าทำอินดีมไม่สำเร็จคือไม่ต้องไปทำธุรกิจอะไรแล้วค่ะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะและความเสี่ยงต่ำมาก ลงทุนไปแค่ 20,000 กว่าบาทนะคะเจี๊ยบใช้เวลาคืนทุน3เดือนค่ะหลังจากนั้นกำไรหมดเลยค่ะ ตอนนี้ทำมาได้9เดือนก็แสนกว่าบาทแล้วนะคะแสนกว่าบาทแล้วเห็นไหมคะว่ากำไรมาแสนนึงแล้วอ่ะ แล้วมันจะไม่ทำต่อได้ไงล่ะคะ เราจะไม่ไปต่อได้ยังไงล่ะใช่ไหมคะก็คือ แล้วทีมงานเราก็น่ารักทุกคนอย่างเงี้ยค่ะเราช่วยกันทุกคนนะคะไม่ว่าคนนี้ก็เก่งด้านนี้คนนี้ด้านเก่งด้านนี้เราก็เอาความเก่งของแต่ละคนมารวบรวมกันนะคะ มันจะทำให้ทีมงานของเราแข็งแกร่งและไปได้ไวนะคะ ก็อยากเนี่ยค่ะคือจะไม่เก่งเรื่องการพูดเจ๊ก็ต้องออกมาฝึกค่ะออกมาฝึกออกมาหัดทำแบบนี้ค่ะ ทำจนกว่าจะเป็นค่ะทำจนกว่าจะคล่องนะคะให้มันรู้ไปค่ะว่าทำไม่ได้คนอื่นทำได้เจ๊ก็ต้องทำได้ค่ะเนี่ยแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ตัวเองค่ะว่า เจ๊เอาจริงกับตรงนี้จริงๆนะคะและอยากให้ พี่ๆทุกคนนะคะที่อยู่ในโลกออนไลน์เขาได้รู้จากในตัวเจี๊ยบด้วยว่าเจี๊ยบเป็นใครทำไมผู้หญิงคนนี้ออกมาพูดอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ ถ้าเขาเห็นเราจนชินนะคะเดี๋ยวเราเขาก็จะทำความรู้จักกับตัวเราเองนะคะก็แค่เอาตัวเองออกมาประชาสัมพันธ์บอกต่อส่งต่อเรื่องราวดีๆว่าธุรกิจอินดีมของเราเป็นยังไงแล้วก็ ถ้าเข้ามาแล้วเขาจะได้อะไรบ้างนะคะแล้วใครเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้วันนี้ก็ อยากจะมาฝากค่ะอยากจะมาฝากประมาณนี้ค่ะว่า โอกาสมันมาถึงแล้วนะคะรีบคว้านะคะรีบคว้าไว้จริงๆเนาะเพราะว่าเราอยู่ต้นสายค่ะ 80,000 กว่ารหัสเองเรายังไม่สายค่ะเรา แล้วคิดดูว่าถ้า ประเทศไทยมี70ล้านคนใช่ไหมคะแล้วถ้า มาเป็นสมาชิกอินดีมสัก 1% ก็เท่าไหร่คะ7ล้าน แล้วคิดดูว่าตอนนี้แค่ 80,000 เองอะยังไม่ถึง 1% เลยอะค่ะ แล้วเราอะเขารอเราที่เราไปประชาสัมพันธ์บอกต่อไปชวนเขาอยู่อะค่ะ ออกมาเถอะค่ะถ้าเราอยู่มัวแต่อยู่แบบ เดิมๆอะค่ะใช้วิธีการเดิมๆใช้แบบออฟไลน์เดิมๆมันก็จะไม่มีใครเห็นเราใช่ไหมคะเขาก็จะไม่รู้จักเรา ถ้า แล้ว ถ้ายิงโฆษณามันก็ได้นะคะแต่ก็คือเขาไม่เห็นหน้าเห็นตาเราไงคะเขาไม่รู้จักเราไง ก็เลยอยากให้ทุกคนรีบเอาตัวเองออกมาค่ะรีบเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องนะคะมันไม่ต้อง เขินต้องอายนะคะมันก็เขินแหละค่ะยอมรับมันก็เขินแหละค่ะแต่ถ้าเราทำทุกวันนะคะเราจะทำให้เราเองพัฒนา คนวันนี้ค่ะเก่งกว่าคนเมื่อวานก็สุดยอดแล้วนะคะก็ถือว่าจะประสบผลสำเร็จในทุกๆวันเลยนะคะตื่นมาต้องเป็นคนสวยทุกวันนะคะตื่นมาปุ๊บก็แต่งตัวสวยทุกวันนะคะเพื่อจะออกมาพบกับพี่ๆทุกคนแบบนี้นะคะ ทุกๆวันที่ก่อนเที่ยงประมาณเวลาประมาณเที่ยงของประเทศอิตาลีนะคะถ้าเป็นเวลาเมืองไทยก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะว่าก็ดีออกค่ะถ้าเรามองในโลกในแง่ดีนะคะคือทุกวันก็จะได้แต่งตัวสวยทุกๆวันนะคะปกติถ้าจะแต่งตัวสวยก็ต้องคือออกไปข้างนอกนะคะแต่ตอนนี้คือตื่นเช้ามาก็เนี่ยค่ะต้องตื่นมาแต่งตัวสวยก่อนเพื่อจะมาไลฟ์นะคะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนนะคะ ฝึกค่ะฝึกนะคะฝึกออกมาฝึกเหมือนกับที่เจี๊ยบฝึกเถอะค่ะแล้วพี่ๆจะเห็นความ แตกต่างจะเห็นการพัฒนาของตัวเองอะค่ะว่า เราเก่งขึ้นแล้วเราภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะทำให้เราแบบ ภูมิใจในตัวเองอะค่ะว่าเอ้ย ทำไมเราทำได้เราข้ามผ่านตรงนั้นไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคน ฝึกฝนตัวเองค่ะแล้วก็เรียนรู้นะคะธุรกิจอินดีมมัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ยืนขอบคุณมากค่ะ ใช่ไหมใช่พี่ยืนไหมอ๋อใช่ค่ะ วันนี้เจ๊ออกมาฝึกไลฟ์ค่ะเป็น EP ที่4นะคะตามหัวข้อก็คือโอกาสก็เหมือนไอติมนะคะถ้าเราไม่กินมันก็จะละลายใช่ไหมคะก็ออกมาแบ่งปันเรื่องราวให้กับพี่ๆน้องๆที่เขากำลังลังเลสงสัยในธุรกิจอินดีมอยู่อะค่ะว่าทำได้จริงไหม แล้วก็ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ทำได้จริงไหมแล้วก็เจี๊ยบออกมาเลยค่ะเจี๊ยบออกมาเป็นหลักฐานที่มีตัวตนคนหนึ่งเลยนะคะว่าธุรกิจอินดีมทำได้ 100% แล้วก็จ่ายเงินถูกต้องตามกฎหมาย 100% เลยนะคะ เราจ่ายภาษีถูกต้องเรามีสคบถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะคะไม่ใช่บริษัท ไม่ใช่บริษัทที่สีขาวสีดำนะคะเป็นบริษัทที่ สีขาว 100% เลยนะคะเป็นบริษัทที่ เขาเรียกว่าไงคะถูกต้องตามกฎหมายค่ะสามารถโทรไปเช็คที่ศูนย์สคบได้เลยนะคะว่าธุรกิจอินดีมของเราถูกต้องกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายจริงไหมนะคะก็นั่นแหละค่ะ ก็โอ้ยวันนี้พอมีคนเข้ามาชมก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้น <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณที่มาทำให้ เจี๊ยบรู้สึกว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ก็อยากจะ ฝากนะคะพี่ธนากรพี่ยืนก็สามารถฝึกแบบนี้ได้นะคะทำให้คนในโลกออนไลน์ของเราอะค่ะได้เห็นว่าเรามีตัวตนจริงๆแล้วก็เขาจะได้เชื่อมั่นในตัวเราอะค่ะว่าตัวเราอะค่ะจะสามารถพาเขาไปประสบผลสำเร็จได้นะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะคะถ้าเขารู้จักเราแล้วเขา เห็นหน้าเห็นตาเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาเชื่อใจเรานะคะ มันก็จะทำให้การทำธุรกิจหรือว่าการทำอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ก็ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะเจี๊ยบน่าจะออกมาประมาณนี้กี่นาทีแล้วเอ่ย <laughs> ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในห้องสปอนเซอร์อีกทีนะคะ ก็ฝากไว้นะคะอย่าทิ้งโอกาสรีบคว้าโอกาสดีๆนี้ไว้เนาะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ